การเรียนการสอนของนิสิตสาขาการตลาด คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยบูรพา เราจะออกแบบการเรียนการสอนให้เรียนจากมืออาชีพที่เป็นตัวจริงนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณนฤเบศคล้ายคลึงนะคะ และคุณสุภชัยคล้ายคลึง ผู้บริหารระดับสูงรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะ ผู้ที่สามารถนำพาบริษัท ซี เค Food เนี่ยไปสู่ระดับหลายร้อยล้านบาทได้นะคะ จะเรียกว่าอายุน้อยร้อยล้านก็ได้ ซี เค Food จำหน่ายผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์โกดังค่ะ และก็แบรนด์อื่นๆที่อยู่ภายใต้บริษัทของ ซี เค Food นะคะ ในวันนี้นะ ผู้บริหารทั้งสองท่านนะคะ ได้ถ่ายทอดกลยุทธ์ให้กับเด็กๆในสาขาการตลาดแบบไม่มีกั๊กจริงๆค่ะ เพราะอาจารย์จะบอกว่าในตลาดของอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์แปรรูปเนี่ยมันค่อนข้างดุเดือดนะคะ แล้วสองหนุ่มผู้บริหารยุคใหม่ไฟแรงนี่เก่งมากนะคะ ถึงแม้ว่าจะอายุน้อยเนี่ยฝีมือไม่ธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็มีการถ่ายทอดเทคนิคให้กับนิสิตการตลาดแบบไม่ยั้งเลยนะคะ ทุกอย่างที่เป็นความลับบอกหมดเลยค่ะ แล้วยังใจดีมากๆนะคะ เอาผลิตภัณฑ์ของ ซี เค Food เนี่ยมาแจกนิสิตในวันนี้ด้วย และเอามาเยอะมากนะคะ เด็กๆทุกคนนี้ได้รับไปแบบตั้งตัวได้เลย ตอนที่ได้รับนี่คือทุกคนดีใจมากๆนะคะ แล้วก็ตอนแรกเนี่ยพอบอกว่ารสชาติอร่อย ทุกคนแบบไม่เก็ตเนาะ พอได้รับของแจกจากทาง ซี อี โอ ทั้งสองท่านปุ๊บ ทุกคนดีใจมากเลย แล้ว ซี อี โอ ฉีกให้ทานเลยนะคะว่าปลอดภัยจริงๆ ยังไม่ทอดเนี่ยก็ทานได้นะคะ เด็กๆก็ลองทานดูปรากฏว่า โอ้โหแบบจริงด้วยอาจารย์ของพี่เขาอร่อยจริงๆด้วยค่ะ อะไรเงี้ย แล้วแบบเขาไม่เคยทานรสชาตินี้ที่ไหนเลย เขาบอกว่ารสชาตินี้เป็นรสชาติที่เขาอยากทานเวลาที่ไปทานก๋วยเตี๋ยวหรือไปซื้อลูกชิ้นทอดอะไรแบบนี้นะคะ จะบอกว่าวันนี้นะเด็กๆนอกจากจะได้รับความรู้แล้วก็กลยุทธ์การตลาดแล้วนะคะ ยังได้รับความเมตตาจากท่านผู้บริหารระดับสูงของ ซี เค Food ทั้งสองท่านด้วย อาจารย์ต้องขอกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านมาณที่นี้ด้วยค่ะ